งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร
เราคือครู ผู้หวัง สั่งสอนศิษย์ ปลุกต่อมคิด จิตใจ ใช่เพียงป้อน รอบรู้ลึก ศึกษาหาขั้นตอน เตรียมการก่อน สอนแม่น แน่นวิชา
แคว้นเมืองเก่าเผ่าไทยเดิมนี้ ริมธารตาปี
โรงเรียนเวียงสระ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ข้าพเจ้า นาย Charonchai Sripradit ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเวียงสระ จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาหลักสูตรครุศาสตรบัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์ และกำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาโท หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันรับผิดชอบ หัวหน้างานพัฒนาการเรียนการสอน กลุ่มบริหารวิชาการ หัวหน้างานส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะ กลุ่มบริหารงานบุคคล หัวหน้างานโครงการที่ 11 ส่งเสริมความเป็นเลิศ Best Practice รับผิดชอบกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งรับผิดชอบกิจกรรมอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ห้องเกียรติยศ สถานศึกษาพอเพียง งานอำนวยการ ห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี SMT และห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Gifted ข้าพเจ้าขอนำทุกท่านเข้าสู่การประเมินผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ารับผิดชอบการสอนในรายวิชา คณิตศาสตร์พื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 2 รายวิชาทักษะคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 1 และ 2 รายวิชาการป้องกันทุจริตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 1 กิจกรรมลูกเสือวิสามัญของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และกิจกรรมชุมนุม Mathematics in Everyday Life รวมทั้งหมด 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยมีนวัตกรรมในการบริหารการจัดการเรียนรู้ที่ว่า เนรมิตคนดีสู่วิถีภูริปัญญา ด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study โดยวิธีการแบบเปิด Open Approach โดยใช้ MWHRA Model ที่มุ่งเน้นกระบวนการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี ที่มีความสามารถในการคิดและใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาด ผงาดสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 ส่งเสริมให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติและแก้ปัญหาด้วยตนเอง เน้นการอภิปรายแนวคิด พร้อมทั้งขยายแนวคิดสู่ชั้นเรียน เพื่อร่วมกันสังเคราะห์และประมวลองค์ความรู้ สู่กระบวนการตกผลึกองค์ความรู้ รู้จริง รู้แจ้ง รู้กระจ่าง รู้อย่างถ่องแท้ อันสามารถนำไปต่อยอดในการเรียนรู้และขยายสู่การบูรณาการในชีวิตประจำวัน ใช้กระบวนการวัดและประเมินผลที่รอบด้าน หลากหลายและครอบคลุมตามความสามารถของผู้เรียน ที่สำคัญเป็นวิธีการที่ทันสมัย สนุกสนาน เร้าความสนใจ ซึ่งเป็นบรรยากาศการประเมินผลแบบใหม่ที่ผู้เรียนให้ความสนใจ อย่างการประเมินผลการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม วิ่งเปรี้ยวปริศนาเป็นต้น ด้วยกระบวนการและวิธีการดังกล่าวทำให้ผู้เรียนรู้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่เพิ่มสูงขึ้นในรายวิชาที่รับผิดชอบแสดงดังแผนภูมิข้างต้น นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังมีการต่อยอดองค์ความรู้ผู้เรียนจากในชั้นเรียนสู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมยุคใหม่ในอนาคตอีกด้วย โดยใช้กระบวนการผ่านการจัดทำโครงงานคณิตศาสตร์ ตามเป้าหมายที่วางไว้ 1 ภาคเรียน 1 โครงงาน 1 รางวัล ต่อ 1 กลุ่ม เพื่อเป็นเครื่องหมายการการันตีคุณภาพแห่งการสร้างนักนวัตกรสู่สังคมยุคใหม่ในอนาคต ด้านที่ 2 ด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ห้อง 1 ห้องเรียนเสริมความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิฟเต็ด มีนักเรียนจำนวน 34 คน บริหารชั้นเรียนภายใต้คำว่า ผู้ดีมีอารยธรรมนำวิชาการ ซึ่งผู้ดีในที่นี้หมายถึงคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี มีอารยธรรม หมายถึงความเจริญงอกงามทางสติปัญญาและความสามารถ และนำวิชาการ หมายถึง สามารถนำความรู้ความสามารถไปสร้างสรรค์สิ่งดีให้แก่ตนเองและสังคม ในหนึ่งวันนักเรียนทุกคนจะมีหน้าที่ในด้านของการปฏิบัติงาน โดยการจัดสรรอย่างเป็นระบบ เริ่มตั้งแต่เขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 ส ทำความสะอาดชั้นเรียน สังเกตรายงานความประพฤติเพื่อน สารวัตรนักเรียน ตรวจและควบคุมความพร้อมของเพื่อนในชั้นเรียน โดยทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎกติกาของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีการคัดกรองเพื่อส่งเสริมความสามารถของนักเรียนในห้องที่ปรึกษา ในการส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันผ่านเวทีต่างๆ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลอย่างสม่ำเสมอในทุกๆรายการ เริ่มตั้งแต่รางวัลห้องเรียนสีขาว รางวัลเขต 5 ส รางวัลการประกวดพานไหว้ครู รางวัลต่างๆด้านวิชาการทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับประเทศ และระดับชาติ มีการขอทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เก่ง ดี มีความสามารถจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ ทุนการศึกษาของโครงการ Modern Life และมูลนิธิต่างๆ มีการติดตามผลการเรียนอย่างเคร่งครัด จำนวน 4 ระยะ โดยมีข้อตกลงว่านักเรียนทุกคนต้องมีคะแนนเก็บมากกว่า70%ของคะแนนทั้งหมด ด้านที่ 3 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานพัฒนาการเรียนการสอน มีการเขียนระบบบันทึกและรายงานผลการเข้าเรียนของนักเรียนผ่าน Google Sheet มีการจัดตารางเรียนและตารางสอนด้วยโปรแกรม The Software งานส่งเสริมการประเมินวิทยฐานะ มีการเขียน Google Site เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลในการเตรียมยื่นคำขอผ่านระบบ DPA กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ มีการนำนักเรียนไปเข้าร่วมกิจกรรมนอกสถานที่ และดีไซน์กิจกรรมที่แปลกใหม่และน่าสนใจ อันเป็นการสร้างทัศนคติเชิงบวกทางด้านคณิตศาสตร์ให้แก่ผู้เรียน แหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ห้องเกียรติยศ มีการปรับปรุงและวางผังห้องใหม่ตามองค์ประกอบของแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้มีความสมบูรณ์ ทันสมัย น่าสนใจ และเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เรียนรู้ได้จริง สถานศึกษาพอเพียง ปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขากิจกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เตรียมเอกสาร การวางผังการประเมิน และดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการจัดการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน พร้อมทั้งนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน รางวัลหรือเกียรติบัตรที่ได้รับของตนเองและผู้เรียน ด้านตนเอง ได้รับรางวัลครูดีศรีวส เนื่องในกิจกรรมไหว้ครูปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชน คนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และได้รับการพิจารณาคัดเลือกส่งต่อระดับสพฐ นอกจากนั้นยังได้รับรางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมสร้างคนดี ชนะเลิศ OBEC Content Center ประเภท ผู้สร้างและพัฒนาสื่อ รางวัลรองชนะเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รางวัลรองชนะเลิศ Best Practice สุราษฎร์ธานี EDU 4.0 ประเภทครูผู้สอน รางวัลพระพฤหัส ประเภทครูที่ไม่เป็นสมาชิก ชพค รางวัลครูดีศรีสุราษฎร์ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัล Gold Award ในการแข่งขัน WYHII 2023 ระดับนานาชาติ จากผู้เข้าแข่งขันจำนวน 1,300 ทีม ร่วมกัน 14 ประเทศ เรื่อง การศึกษาปริมาตรของไข่เค็มไชยาด้วยแคลคูลัส นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ทั้งสองประเภท ทั้งในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับมหาวิทยาลัย ระดับชาติ และระดับนานาชาติ นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมรายการต่างๆ ครบทุกรายการ เนื่องในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ ระดับภูมิภาค ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี พร้อมได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงตามลำดับ การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู การพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้คณิตศาสตร์เชิงรุก Active Learning ด้วยนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study และวิธีการแบบเปิด Open Approach โดยใช้ MWHRA Model สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาทักษะคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเวียงสะ สุราษฎร์ธานี ในสถานการณ์ปัจจุบันพบว่านักเรียน80%ขาดทักษะกระบวนการคณิตศาสตร์ ซึ่งจากเดิมใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ Practice Learning ซึ่งทำให้นักเรียนไม่เกิดกระบวนการและแนวคิดทางคณิตศาสตร์ที่หลากหลาย โดยส่วนใหญ่ครูสอนอย่างไรนักเรียนก็จะคิดตามที่ครูสอน ทำให้ครูผู้สอนไม่เห็นถึงธรรมชาติแนวคิดของนักเรียน และนักเรียนก็ไม่กล้าที่จะแสดงแนวคิดนอกกรอบ ไม่กล้าที่จะนำเสนอแนวคิดของตนเอง พร้อมทั้งไม่มีการลงมือแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนขาดทักษะกระบวนการดังกล่าว ด้วยเหตุผลข้างต้น ข้าพเจ้าจึงเกิดความสนใจที่จะนำนวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study โดยใช้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีแบบเปิด Open Approach มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาทักษะคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่เรียกว่า MWHRA Model วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ขั้นร่วมกันวางแผน Plan วิเคราะห์โครงสร้างหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมการศึกษาชั้นเรียน และวิธีการแบบเปิด พร้อมทั้งสร้างบทเรียนเสริมทักษะการเรียนรู้ การแก้ปัญหาโดยให้ผู้เชี่ยวชาญได้ประเมินประสิทธิภาพของสื่อ ขั้นร่วมกันปฏิบัติงาน ดู แนะนำการเรียนรู้ นำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ บทเรียน เสริมทักษะการแก้ปัญหาและกิจกรรมการเรียนรู้ ไปใช้กับนักเรียน เพื่อการศึกษาแนวคิดที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ขั้นร่วมกันประเมิน เช็ค ดำเนินการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามกระบวนการ Lesson Study หลังจากนั้นครูผู้เกี่ยวข้องร่วมกันสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อวิเคราะห์ถึงแนวคิดที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ข้อดีและข้อควรปรับปรุงของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ขั้นร่วมกันปรับปรุง หลังจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แล้ว จะมีการสะท้อนผลระหว่างครูผู้สอน ครูผู้สังเกตการสอน หัวหน้าฝ่าย หรือรองผู้อำนวยการแล้วแต่โอกาส การสะท้อนจะดำเนินการทันทีหลังจากมีการสอน ผลการพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เชิงคุณภาพ นักเรียนได้พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ด้วยบทเรียนเสริมทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม MWHRA Model โดยนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนร้อยละ 82.25 และความพึงพอใจของนักเรียนร้อยละ 94.75 สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอนำเรียนว่า กระบวนการดังกล่าวที่ได้กล่าวมาทั้งหมดในข้างต้น นั้นเป็นการดำเนินงานเพื่อพัฒนาตนเอง สู่วิชาชีพครูที่มีคุณภาพ ภายใต้คำที่ว่า อยากรู้ว่าตัวครูเป็นฉันใด จงดูได้จากศิษย์ที่สอนมา หม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ขอบคุณครับ